และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการตัดสินผิดพลาดที่ผมบอกนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มี VAR นะครับการตัดสินในจังหวะล้ำไม่ล้ำฟาวไม่ฟาวเนี่ย มันก็ถกเถียงกันไปนะครับแต่ ทุกครั้งก็ยกประโยชน์ ให้กับการตัดสินซึ่งผมก็ยกประโยชน์ให้เพราะผมก็เชื่อว่าการทำหน้าที่ เป็นผู้ตัดสินไม่ง่าย ตัวแทนผู้ตัดสินก็ออกมานะครับบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะพูดบ้างนะครับเพราะว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กับการทำหน้าที่เพราะว่ามันต้องแบกรับความกดดันจริงๆนะครับและไม่ว่าคุณเป่าหรือตัดสินแบบไหนเชื่อสิ มันจะมีแฟนอีกฝั่งหนึ่งที่คิดว่าคุณเป่าเนี่ยไม่เที่ยงตรงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาต้องนิ่ง แล้วก็ตัดสินไปตามความรู้ความสามารถเห็นยังไงคิดยังไงตัดสินไปแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องของ ฝีมือประสบการณ์ความนิ่งและแน่นอนมันแบกรับความกดดันเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ตัดสินช่วงหลังเนี่ย บางคนก็ถอดใจนะไม่อยากมันเคยมีกรณีของผู้ตัดสินบางคนที่โดนกดดันนะ แล้วก็เลือกที่จะแขวนนกหวีดไปเลยแต่ก็มีบางคนที่จิตแข็งก็มีไม่สนใจ เสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาทำหน้าที่ด้วยความ บริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับ อันนี้น่าเห็นใจนะไม่ออกไปยังไงเนี่ยมันก็จะมี คนสองฝั่งที่มองไม่เหมือนกันและเขาต้องแบกรับความกดดันเพราะว่าคนที่เข้ามากดดันเนี่ย กดดันเสร็จแล้วก็ไป แต่ไอ้ความกดดันมันตกอยู่กับผู้ตัดสินอันนี้เห็นใจอันนี้น่าเห็นใจ นะครับ พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้มีข้อถกเถียงทำไมตัดสินแบบนี้แบบนี้แต่เราก็เข้าใจมันเป็นเสี้ยววินาที มันก็ผ่านไปแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันเข้ามานะครับแล้วก็ ฟีฟ่าเริ่มมีการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ย VAR เข้ามาใช้ Video Assistant Referee นะครับจริงๆการเอาแนวคิดเอา VAR มาช่วยในการตัดสินเนี่ย เพื่อที่ต้องการที่จะมาลดข้อผิดพลาดบางอย่างผมใช้คำว่าบางอย่างนะเพราะมันมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่แบบมันไม่น่าจะผิด เคยมีเคสของการยิง แล้วบอลมันข้ามเส้นไปแล้วดูด้วยตาเปล่าก็เห็นเนี่ยแต่เมื่อผู้ตัดสินในสนามไม่เห็น ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ไม่เห็น ไม่มีการ เป่าไม่มีการเนี่ยมันก็จบไปเลย หรือมีการล้ำหน้าที่มันชัดเจนเลย นะครับ แล้วยิงได้เนี่ย ธงไม่ขึ้นผู้ตัดสินไม่โอเวอร์รูมันก็เป็นประตูไปเลยซึ่งมันทำให้ แฟนเสียประโยชน์นะก็เซ็งว่ามันไม่เห็นได้ยังไงนะครับหรือไม่ล้ำแบบชัดเจนเลยแต่ว่าธงขึ้นผู้ตัดสินเป่าเนี่ย มัน ก็ไม่แฟร์สำหรับทีมที่เขาไม่ได้ทำผิดกติกานะครับ หรือจังหวะนี้โดนเซนมันน่าจะเป็น จุดโทษหรือ ไม่ได้มีการโดนเสียบเลยแต่ว่ากองหน้าเนียนพุ่งล้มนะครับเขาก็เอา VR เข้ามาช่วยการแจกใบแดงผิดคนไหมมันก็เคยมีบางเคสที่แบบคนนี้ทำฟาวล์แต่มุนเนี่ยผู้ตัดสินจำไม่ได้เอาไปแจกใบแดงผิดคนเนี่ยเข้ามาช่วยเรื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้ มันไม่ควรจะผิดพลาดใน4กรณีนี้นะครับก็คือเนี่ย ทุกครั้งที่มีการทำประตูเขาก็ต้องเช็คมีการฟาวล์ ไหมหรือไม่ล้ำนะครับแล้วก็ในมีการปะทะในขอบเขตโทษฟาวล์ไหม ฟาวล์เป็นจุดโทษหมายถึงถ้าฝ่ายรับทำฟาวล์มีการแฮนด์บอลไหมนะครับแล้วก็ จังหวะนี้เล่นรุนแรงใบแดงไหมและถ้ามีการแจกใบแดงมาเช็คอีกว่าแจกใบแดงถูกคนไหมก็เช็ค4กรณีนี้ซึ่งพอเอามาใช้เนี่ย ไอ้4กรณีเนี่ย มันควรจะไม่มี ข้อผิดพลาดให้เห็นแต่ก็ยังมีข้อถกเถียงเรื่องจังหวะล้ำหน้าเพราะว่าพอใช้เทคโนโลยีเนี่ย ก็ต้องมาวัดกันแบบโอ้โหมันเป็นมิลลิเมตรเลยด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ก็ดูด้วยตาเปล่านะครับบางทียืนมองไปเห็นด้วยตาเปล่ายืนอยู่ในแนวเดียวกันก็ถือว่าไม่ล้ำแล้ว แต่พอใช้เทคเข้าใจได้เพราะบางคนบอกว่าถ้าคุณมีเทคโนโลยีแล้วเนี่ย มีคำพูดหนึ่งก็คือ ล้ำ1มิลกับล้ำ1เมตรมันก็ล้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาตรรกะนี้ล้ำ1เมตรก็ล้ำ1มิลก็ล้ำเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องมาวัดตีเส้น กันไปอ่ะ มันก็ต้องล้ำไม่ต่างจาก1เมตรนะครับ จังหวะอื่น ก็อย่างที่เห็นแต่ล้ำหน้าเนี่ยก็จะเป็นข้อถกเถียงว่าเอ๊ะแล้วคุณเลือกมุมกล้องมาถูกไหมเส้นมันตีตรง อย่างที่มันควรจะเป็นหรือเปล่านะครับส่วนจังหวะอื่นก็มีบ้างว่ายังไงลูกนี้ฟาวล์ลูกนี้ไม่ฟาวล์อะไรแบบเนี้ย ก็ยังไม่เคลียร์แต่ว่าจังหวะอื่น ที่ ผู้ตัดสินทำหน้าที่เนี่ย ก็ต้องเป็นการใช้ดุลพินิจของผู้ตัดสินไป เพราะว่าถ้ามันไม่เข้าข่ายสี่อย่างเช่นลูกเนี้ยฟาวล์ไม่ฟาวล์ใบเหลืองหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยก็อยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินซึ่งมันก็เป็นแบบเนี้ยมันเริ่มมันควรจะเป็นแบบนี้ด้วยเพราะผู้ตัดสินก็มีหน้าที่ต้องมาควบคุมเกมการแข่งขันให้มันอยู่ในกรอบและ กติกาผิดกติกาก็เป่าฟาวล์ บอลออกอะไรแบบนี้นะซึ่งเขาก็ต้องใช้ ดุลพินิจแต่ดุลพินิจเนี่ยไม่ใช่คิดเอาเองมันต้องมาจากการแม่น ในกฎ กติกาและเรื่องแบบนี้หนึ่งก็คือความสองเนี่ยถ้าจะคนที่เป่าดีเนี่ยต้องมีความสามารถกับมีประสบการณ์บวกกับผมว่าก็ต้องบวกกับมีสภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่ง ใช่ไหม สามารถในที่จะ กดดันได้และผู้ตัดสินที่ดี ก็ต้อง ไม่รู้นะในมุมมองผมเนี่ย ต้อง วางตัวเป็นกลางนะครับคือคุณไปทำหน้าที่คือคุณทำหน้าที่ตามหน้างาน คุณจะต้องไม่มีคำว่า bias ในหัว ซึ่งคนเรามันมีอยู่แล้ว แต่อาจจะมีบางคนที่บอกว่าไม่มีผมเป็นคนนึงไม่มีอ่านแล้วแต่ส่วนใหญ่มันมีคำว่า bias ก็คือมันก็อาจจะแบบ เอียงไปข้างนี้นิดนึงแต่ถ้าคุณจะทำได้เนี่ย ตรงเนี้ยคุณต้องไม่มีแต่ถามว่า มันจะเป็นไปได้ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันน้อยมากซึ่งตรงนี้เราก็พอเข้าใจได้แต่เมื่อคุณลงไปทำหน้าที่ถ้าคุณแยกแยะได้ มันก็ทำได้นะผมว่า ไม่รู้ว่าผมเอา ตัวผมเป็นบรรทัดฐานเนี่ย ผมว่า มันน่าจะทำได้อยู่ก็ประมาณนี้ทีเนี้ยจากเหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้นมา โดยเฉพาะเราไม่ย้อนกลับไปไกลอ่ะไม่ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2001 หรือปี 2000 ที่มีการ ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเนี่ย เอาแค่ย้อนกลับไปตอนที่มี VAR เริ่มใช้ในพรีเมียร์ลีกก็คือในปี 2019 ฤดูกาล 2019 ถึง 20 ฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นแหละนะครับ ก็ มีเนี่ยการถกเถียงกันมากมายนะครับ แล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นกับทีมใหญ่มันก็เป็นประเด็นอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆซาไปเพราะว่า เรื่องของฟุตบอลมันก็หมุนไปตามเกมการแข่งขันจบเกมนี้เดี๋ยวมันก็ไปเกมหน้าพอเกมหน้าอาจจะมีประเด็นใหม่ขึ้นมานะครับอาจจะไปตื่นเต้นกับการยิงหลายๆประตูหรือมีเรื่องใหม่ไอ้เรื่องเก่ามันก็ซาซาไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับ และที่ผมบอกนะครับ ว่าเกมไม่ใช่เกมแรกที่มี การผิดพลาดและไม่ใช่ครั้งแรกที่ PGMOL เนี่ยชื่ออาจจะยาวนิดนึงเนี่ยเขาได้มีการออกแถลงการแล้วก็มีการ นะครับยกหูบ้างไปพบหรืออะไรเงี้ย กับทีมนะครับเอาเฉพาะในฤดูกาลนี้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งและฮาวเวิร์ดเว็บที่ก็ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นหัวหน้า ควบคุม ทีมผู้ตัดสิน ที่อยู่ในสังกัดเนี่ย ก็ได้ออกเองนะครับว่าเอาเฉพาะฤดูกาลนี้มันก็ มีหลายๆจังหวะที่มีการตัดสินผิดพลาดนะครับซึ่ง ก็ต้องอธิบายกันนะมันเกิด ผิดพลาด เพราะอะไรนะครับอย่างน้อย2เกมที่เป็นประเด็นก็คือเกมชนะวูฟ 1-0 นะครับแล้วก็เกมที่แมนซิตี้เนี่ยชนะฟูแล่ม 5-1 อันนี้ก็คือ มันเป็นประเด็นที่เป็น Talk of the Town นะครับก็คือเกมที่แมนยูชนะ วูฟ 1-0 เนี่ยนำ 1-0 จากลาเฟลวารานนะครับแล้วหลังจากนั้นวูฟซึ่งก็เล่นดีทั้งเกมนะก็พยายามที่จะเปิดเกมรุกบุกหนักและช่วงทดเจ็บ มันมีจังหวะ ปัญหาเลยแหละก็คือจังหวะที่ นาน่าน่ะออกมาชก บอลแล้วไม่โดน คือโดนแหละแต่ไม่โดนบอล โดนเข้าไปที่หัวหรือศีรษะของซาซาคาไลชิตกองหน้าร่างยักษ์ทีมชาติออสเตรียเต็มๆนะครับ ผู้ตัดสินคือ น่าจะเป็นไซมอนฮูเปอร์นี่แหละผม ดูข้อมูลนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นไซมอนฮูเปอร์นะครับในเกมนั้น ใช่ไซมอนฮูเปอร์เนี่ย เขาไม่เป่าให้เป็นจุดโทษไม่เป่าให้เป็นจุดโทษส่วนคนที่ดู VAR นะครับหัวหน้าชุดวันนั้นก็คือไมเคิลซาลิสบิลลี่และผู้ช่วยคือริชาร์ดเวสนะครับ ก็ไม่มีการโต้แย้ง ไม่มีการโต้แย้งนะครับ ก็เถียงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยคุณตัดสินยังไงเนี่ยถ้าไม่มี VAR เนี่ยมันก็พอเข้าใจได้ว่าคุณอาจจะมองไม่ชัด ว่าโอนาน่าชกไปโดนที่ศีรษะของคาราชิตหรือเปล่า เอา กฎเลยนะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าคาราชิตก็ไม่ได้เล่นบอล แล้วเจตนาของโอนาน่าจะชกที่บอล นะครับแต่มันดันไปโดนศีรษะของคาราชิตเนี่ยแต่ว่ากฎที่มันเขียนไว้เนี่ยมันก็ถือฟาวล์นะครับซึ่งหลังจากนั้นฮาวเวิร์ดเว็บเนี่ยออกมายอมรับว่าเป็นจังหวะตัดสินที่ผิดพลาด ได้มีการ โทรไปขอโทษ แกรี่โอนิลซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของวูฟนะครับและหลังจากนั้น เขาไปออกรายการแล้วเขาก็พูด นอกจากออกรายการแล้วก็แสดงความเห็นว่าเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดแล้วยังมีการเปิด คลิปการสนทนาของผู้ตัดสินซึ่งตรงเนี้ย ผมก็เข้าใจได้นะว่า ไซมอนฮูเปอร์ และก็ทีมงาน VAR ไมเคิลซาลิสบิวรี่กับริชาร์ดเวสใช่ไหมสองคนเนี้ย เขาก็ ปรึกษากัน ว่า โอนาน่าชกโดน คาราชิตจริงๆแต่ดูแล้วเนี่ยเขาตีความว่าสองคนนี้เจตนาขึ้นไปเล่นที่บอลหมายความว่าต่างฝ่ายต่างเล่นเพราะฉะนั้นเรื่องมีการเข้าปะทะ เลี่ยงไม่ได้นะครับ บวกกับคนที่โหม่งโดนบอลคือ เคลตีความแบบนี้ว่า เป็นการจะเล่นบอลทั้งคู่ทั้งคาราชิตกับโอนาน่า แล้วไม่มีใครเล่นบอลได้คาราชิตก็ไม่โดนนะครับคนที่โหม่งบอลได้คือเครกดอสันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตีความแบบนี้ว่าเป็นการ สมัครใจใช้คำว่าสมัครใจเขาเล่นบอล ทั้งคู่ ก็ไม่น่าจะเป็นการทำฟาวล์เพราะต่างฝ่ายต่างก็จะเข้ามาเล่นที่บอลไม่มีเจตนาที่จะเล่นคนใช้คำนี้เอาพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆ แต่ว่าฮาวเวิร์ดเว็บบอกว่าไม่ได้ เพราะคนที่กระโจนเข้าไปใส่ คือองเดโอนาน่า แต่ว่าคาราชินเนี่ยเขาเจตนาเล่นที่บอลอย่างเดียวแต่เขาไม่ ได้ขยับตัวเข้ามาเพื่อที่เข้ามาปะทะ กับโอนาน่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตี เขาโอนาน่าเป็นชัยฝ่ายเดียวที่เข้าไปปะทะ ถ้าโดนบอลจบแต่เขาไม่โดนบอลไง มันก็ต้องเป็นการทำฟาวล์แต่ผมเข้าใจได้ว่าอาการใช้ดุลพินิจตัดสิน เอาข้อมูลทั้งหมดแล้วมาประเมินเนี่ยแล้วคุณตัดสินว่าไม่ เป็นจุด โทษก็มีที่มาที่ไปว่าเขาคิดแบบนี้ไง คิดแบบเนี้ย อาจจะไม่ได้มีเจตนาที่จะ ตัดสินแล้วก็ ไม่รู้ว่าไม่ให้จุดโทษอันนี้ไม่ใช่ผ่านการกลั่นกรองแล้ว ก็ไม่กี่นาทีเนี่ยก็ต้องตัดสินแล้วว่ามันเป็นจุดโทษหรือไม่เขาก็เลือกที่จะไม่ให้เป็น จุดโทษเพราะว่าพอรับได้นะเพียงแต่ว่ารับได้เนี่ยแต่หมายความว่าคุณก็ต้องไปอัปเกรดตัวเอง หน่อย เรื่องใช้คำว่าฝีมือ อะไรแบบนี้นะครับทั้งไซมอนฮูเปอร์นะครับทั้ง ใครอ่ะ ไมเคิลซาลิสบิลลี่ แล้วก็ริชาร์ดเวส3คนเนี้ยแล้วก็ไม่แปลก ที่3คนนี้ก็โดนพักงานแต่โดนพักงานไปแค่1สัปดาห์เองนะครับอันนี้ก็คือเคสอันนี้มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันก็เกิดขึ้นมาหลายๆเคสซีซั่นเนี้ยเพิ่งออกสตาร์ทมาเนี่ย กี่ matchday ละ matchday ที่7เพิ่งผ่านไปเนี่ย ก็มีฤดูกาลที่แล้วก็มีเพียบเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ ผมรวบรวมเฉพาะเหตุการณ์เด่นๆนะครับ2เหตุการณ์ซีซั่นนี้ที่ผมเล่าไปแล้ว1เหตุการณ์ก็คือวูฟ แมนยูกับวูฟแล้วก็มีเกม ที่แมนซิตี้เล่นกับ ฟูแล่มเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาต้นเดือนกันยายนนะครับคือเกมนั้นน่ะแมนซิตี้ชนะไป5-1นะครับแต่ว่า ประเด็นก็คือว่าลูก 2-1 ก็ยังเป็นที่ถกเถียง กันมาตลอด ว่าตกลงยืนตำแหน่งของมาเนวาคันจี มันเป็นการ interfere ผู้รักษาประตูหรือไม่แล้วยังมีการเทียบเคียงกรณีนี้กับกรณีที่ ลิเวอร์พูลนะครับยิงลูก 1-0 ขึ้นนำแอสตันวิลล่าลูกยิงของโซโบสไลที่ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าเหมือนกันมีการตีความว่าถ้าลูกนั้นล้ำลูกนี้ก็ต้องล้ำอะไรแบบนี้นะครับทีนี้เกมคู่แมนซิตี้กับฟูลแลมเนี่ย ผมว่าทุกคนก็รู้ไปแล้วนะครับว่า ผู้ตัดสินวันนั้นเป็นไมเคิลโอลิเวอร์ถือเป็นมือดีเลย นะครับคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับเขาก็ตัดสินว่าลูกนี้ ไม่ล้ำ นะครับเพราะว่าเขามั่นใจว่าเขายืนอยู่ในจุดที่เห็นชัดเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับแม้ตำแหน่งการยืนของมาเดลอาคันจีว่า อยู่ในลายที่ล้ำหน้าชัดเจนนะครับถ้าเขาเป็นคนที่เล่นบอลนะครับก็เป็นจังหวะที่สกอร์มันเสมออยู่ 1-1 ท้ายครึ่งแรกแล้วก็ซิตี้ได้ลูกเตะมุมเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นเนธานอาเก้เป็นคนหม่ง อาคารจีน่ะยืนอยู่เรียกว่า ต่ำที่สุดเลย ทีเนี้ยเขาเนี่ยได้มีการขยับตัวนะโดดหลบนิดนึงอ่ะ เพราะถ้าเขาไม่ขยับตัวไม่หลบเนี่ยบอลมันก็น่าจะชนเขา ซึ่งถ้าโดนบอลเนี่ย แล้วเข้าประตูเนี่ยยังไงก็ล้ำก็ถือว่ามีส่วนกับการเล่นในจังหวะเนี่ยนะครับทีเนี้ยเมื่อบอลไม่โดนนะครับเมื่อบอลไม่โดน แล้วมันเข้าประตูไปเลยเพราะแบเรโน่พุ่งมารับไม่ทัน ก็ต้องมาตีความกันอีกว่าการ ยืนแล้วก็การเนี้ยถือว่ามีส่วนกับการเล่นไหมหรือมีส่วนกดดันผู้รักษาประตูไหมซึ่ง เขาใช้คำว่า interfere ผู้รักษาประตูหรือเปล่านะครับซึ่งก็เป็นการตีความนะครับว่า มันก็น่าจะ interfere นะครับซึ่งผมว่าอดีตนักฟุตบอลที่ผันตัวเป็นกูรูหรือนักดูบอลส่วนใหญ่ก็บอกว่า interfere 100% เพราะว่าเป็นการขยับตัวเบี่ยงตัวหลบไงเบี่ยงตัวหลบแต่ทีเนี้ยไมเคิลโอลิเวอร์ ซึ่งเป็นผู้ตัดสินในเกมวันนั้นเขาได้สื่อสารกับโทนี่แฮริงตัน ซึ่งเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุด VAR แล้วก็อดัมนันเนี่ย มีการพูดคุยซึ่งมีการเปิดคลิปเสียงด้วยนะครับก็ โอลิเวอร์ก็ถามเลยนะครับว่าแล้วตำแหน่งการยืนของ อาคันจี กับ ตำแหน่งลูกฟุตบอลวิถีของลูกฟุตบอลนะครับ เนธานาเก้ที่หม่งเข้าไปบวกกับตำแหน่งการยืนของแบเลโนเนี่ย เขาถามว่า ถ้าในมุมของ แบเลโนมองเห็นชัดไหม ว่า อาเก้หม่งบอลและเห็นวิถีของลูกไหม ซึ่งโทนี่แฮริงตันซึ่งดูจอมอนิเตอร์ดูในมุมเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าเห็น ว่า ไม่ได้บดสายตา เขาก็เลยตีความว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมื่ออาคันจี ไม่โดนบอลหรือแสดงเจตนาไม่เล่นไง คือแม้จะเบี่ยงตัวหลบอะไรเงี้ยโดดหลบนิดหนึ่งไง ก็ถือว่าไม่เล่นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นประตูไง อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของการที่เขาตัดสินว่า ลูกเนี้ยไม่ล้ำหน้าแต่ว่าฮาวเวิร์ดเว็บบอกว่า ในมุมมองของเขาซึ่งมีประสบการณ์สูงกว่านะครับผ่านการตัดสินมามากมายแม้กระทั่งฟุตบอลโลกนัดชิง ในปี 2010 บอกว่า ต้องเป็นล้ำหน้าเพราะว่าการขยับตัวของอาคันจีมันทำให้แบเลโนเสียจังหวะเนี่ยอันนี้มันเป็นการใช้ดุลพินิจไงแต่ถามว่า มันมีเหตุผลรองรับได้ไหมกับการตัดสินใจว่าลูกเนี้ย ผมจะให้เป็นประตูล้ำอันนี้มันก็ได้ ผมก็รับได้นะถ้าคุณตัดสินแบบนี้แต่ว่าเมื่อมีการ เอาเคสเนี้ยมาคุยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นบรรทัดฐาน แล้วครั้งต่อไปถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้าคุณยึดไม้ดินเป็นตัวขออภัยฮาร์เวิร์ดเว็บเป็นตัวผู้ตัดสินทุกคนก็ต้องคิดและพิจารณาแบบนี้แต่ว่าของแบบนี้มันก็ไม่ใช่จะคิดและตัดสินใจกันง่ายๆเพราะการทำหน้าที่ผู้ตัดสินมันต้องตัดสินใจในช่วงเสี้ยววินาที แต่แบบนี้ก็ยังรับได้นะครับ